สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาซื้อข้าวเหนียวค่ะทุกคน ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวนะคะ ป้าก็ห่อไม่หยุดเลยนะคะ ขายดีมาก ร้านเล็กๆนะคะ แต่ป้าขายดีมากเลยค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์นะคะ คลองถมปากช่องค่ะ ตลาดนัดคลองถมปากช่องค่ะ อันนี้คือยืนรอแถวนะคะ เรายืนรอแถวนานมากเลย ป้าก็ห่อไม่หยุด ขายดีมากๆ อันนี้ก็ข้าวเหนียวดำใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะป้าก็นึ่งไปห่อไปค่ะ มีมะพร้าวใส่ด้วยนะคะ บางคนก็ไม่ใส่ค่ะทุกคน อันนี้เราก็มายืนรอนานแล้วนะคะ แถวยาวมากๆ นี่นะคะทุกคน ข้าวเหนียวดำค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวขาว ตั้งแบบนี้เลยค่ะ ตั้งเตาร้อนๆเลยค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆได้ยินบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตลาดสดๆ แต่ว่าตลาดเขาเปิดเพลงค่ะ เขาเปิดเพลงนะคะ ก็ไม่สามารถเอาเสียงในตลาดสดมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ ถ้าได้ยินเสียงตลาดไปด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคน บรรยากาศตลาดจริงๆ นี่ของเราก็สั่งเป็นข้าวเหนียวดำ2ห่อนะคะ ใส่มะพร้าว นี่กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ได้แล้ว 20 บาท ห่อละ 10 บาทค่ะ